เรียนท่านดร.surin pitsuwan ท่านวิทยากรนะครับท่านรองอธิการบดีท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ เป็นเจ้าภาพในการจัด เวทีการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับทั้งด้านการเรียนการสอนและก็การวิจัยและประสบการณ์ต่างๆระหว่างอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้จัดมาแล้ว2ครั้งนะครับโดยจุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดแนวทางในการพัฒนาและก็ปรับปรุงการเรียนการสอน เป็นการจัดต่อเนื่องมาตั้งจากปี 46 4 54 กับ 56 นะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเชิญชวนอาจารย์และนักศึกษา ผู้สนใจส่งบทคัดย่อผลงานและก็นวัตกรรมต่างๆเพื่อนำเสนอแบบทั้งแบบปากเปล่าและก็แบบ โปสเตอร์นะครับซึ่งท่านก็จะได้ร่วมชมร่วมฟังตลอดเวลา2วันที่จะถึงนี้นะครับ ในครั้งนี้นะครับเป็นโอกาส อันดี อันสำคัญอีกโอกาสหนึ่งเพราะว่าท่านดร.surin pitsuwan ท่านประธานสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยท่านได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรพิเศษในหัวข้อ Education Harmonization Beyond Frontier to AEC นะครับ ที่ผ่านมาท่านก็ได้ให้ความกรุณากับสงขลานครินทร์มาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางวิทยาเขตหาดใหญ่และก็วิทยาเขตปัตตานีนะครับ และตลอดเวลาของการประชุมก็จะมีทั้งการอภิปรายการประชุมเชิงปฏิบัติการและก็การบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านด้วยกันนะครับ ช่วงเวลานี้ผมได้ขอนำเข้าสู่การประชุมวิชาการ PSU Education Conference ครั้งที่3นะครับโดยลำดับแรกให้ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์นายแพทย์อานุภาพเลขากุลนะครับประธานคณะกรรมการการจัดประชุมทางวิชาการ กล่าวรายงานความเป็นมาและจากนั้นขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศ ทรัพย์ประสุขรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กล่าวเปิดการประชุมวิชาการเรียนเชิญครับ
ครับ ท่านวิทยากร ท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน การจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัย มีนโยบายสำคัญที่มุ่งเน้นให้การจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาจากการวิจัย หรือจากกระบวนการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ให้มีความสำคัญ กับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการวิจัยและประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนระหว่างอาจารย์ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอน แม้ว่าการเรียนการสอนจะมีการปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาไปอย่างไรก็ตาม อาจารย์ก็ยังเป็นบุคคลที่สำคัญ และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของมหาวิทยาลัย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำบัณฑิตไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ PSU Education Conference มีการจัดมาแล้ว 3 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ 17-18 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 24-25 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 และเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการจัดประชุมวิชาการดังกล่าว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงมีดำริให้มีการจัดการประชุมวิชาการทางด้านการเรียนการสอนเช่นนี้เป็นประจำทุกปี ในปีนี้คณะกรรมการพัฒนาการเรียนการสอน จึงได้จัดประชุมวิชาการ The Third PSU Education Conference ในหัวข้อ Education Harmonization Beyond Frontier to AEC ในความรับผิดชอบของคณะอนุกรรมการพัฒนาอาจารย์ด้านการเรียนการสอน ขึ้นในระหว่างวันที่ 18-19 ธันวาคม 2557 โดยมีการนำเสนอผลงานและอภิปรายในเรื่องต่างๆ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การจัดประชุมประกอบด้วยการบรรยาย การอภิปรายจากผู้ทรงคุณวุฒิ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การนำเสนอผลงานวิจัยทั้งแบบ Oral และ Poster Presentation การอบรมเชิงปฏิบัติการ และการประชุมร่วมกันของเครือข่ายบัณฑิตอุดมคติไทยภาคใต้ สำหรับวิทยากรที่ให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยครั้งนี้ ประกอบด้วยวิทยากรภายใน และวิทยากรภายนอกมหาวิทยาลัยรวม 10 ท่าน ผู้สนใจสมัครเข้าร่วมเสวนาและประชุมวิชาการรวมทั้งสิ้น 260 คนจาก 17 สถาบันอุดมศึกษาในภาคใต้ การจัดประชุมวิชาการครั้งนี้รับผิดชอบโดยงานหลักสูตรและพัฒนาอาจารย์กองบริการการศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นที่คาดหวังว่าผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน เพื่อไปพัฒนาให้บัณฑิตของไทยมีคุณภาพยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควร กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการประชุมวิชาการ The Third PSU Education Conference ในหัวข้อ Education Harmonization Beyond Frontier to AEC ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านดร.surin pitsuwan ท่านวิทยากร ท่านผู้บริหารและผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงาน PSU Education Conference ครั้งที่ 3 ในวันนี้ และยินดีที่ทราบว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการ 260 ท่าน มีจำนวนผลงานที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันถึง 22 ผลงาน เป็นที่ทราบกันดีว่าการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันต้องมีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับลักษณะของสังคมยุคใหม่ ซึ่งเป็นสังคมของการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี การบูรณาการความรู้จากหลายศาสตร์ การศึกษาที่ไร้พรมแดนและขีดจำกัด จึงมีความจำเป็นที่ต้องการการจัดการเรียนการสอนที่ช่วยให้นักศึกษาเตรียมตัวไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่เพียงแต่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ แต่ต้องสามารถแก้ปัญหาและสร้างอาชีพได้ ครูจึงต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้บอกความรู้ ไปเป็นโค้ชที่คอยให้คำแนะนำและเป็นนักการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และจัดการศึกษาที่เน้นผลสัมฤทธิ์ตามศักยภาพของผู้เรียน สถาบันอุดมศึกษาต่างมีนโยบายสำคัญที่มุ่งเน้นให้มีการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการ และประยุกต์ความรู้บนพื้นฐานของการวิจัยสู่การสอน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการวิจัยและประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนระหว่างอาจารย์ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในการพัฒนาการเรียนการสอน PSU Education Conference ครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 จึงเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ยิ่งของเพื่อนร่วมอาชีพครู ที่กำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของศตวรรษที่ 21 การนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ จะช่วยให้เกิดการได้เรียนรู้ร่วมกัน เพื่อประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ โดยเฉพาะท่านดร.surin pitsuwan ที่ให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในครั้งนี้ และขอขอบคุณมายังวิทยากรทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมบรรยายและเสวนาในการสัมมนา ขอขอบคุณทีมงาน ผู้ช่วยอธิการบดีท่านประธานการจัดงานและบุคลากรทุกท่านที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เกิดการจัดประชุมในวันนี้ได้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมวิชาการจะได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมงานใน2วันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการประชุมวิชาการในครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์และประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ ดิฉันขอถือโอกาสเปิด การประชุมวิชาการ PSU Education Conference ครั้งที่ 3 กราบขอบพระคุณค่ะ
ช่วงเวลาต่อไปนะครับจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Education Harmonization Beyond Frontier to AEC นะครับ โดยท่านวิทยากรดร.surin pitsuwan ท่านประธานสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย ท่านวิทยากรเริ่มชีวิตการทำงานด้วยการเป็นอาจารย์นะครับ แต่จากนั้นก็ดำรงตำแหน่งสำคัญทั้งในประเทศระดับภูมิภาคอาเซียน เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรสมัยท่านชวนหลีกภัยนะครับ ที่สำคัญท่านเป็นเลขาธิการอาเซียนตั้งแต่ปี <coughs> ขออภัยครับ 2551 ถึง 2556 นะครับ ท่านได้มีส่วนกระตุ้นให้อาเซียนก้าวหน้าไปได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้อาเซียนมีความอิสระมากขึ้น ภายใต้การไม่แทรกแซงกิจการของผู้อื่นนะครับ ผมให้เรียนเชิญท่านวิทยากรนะครับ ดร.surin pitsuwan ครับ
ท่าน รองอธิการจุฑามาศ ท่านผู้ช่วยอธิการ ท่านคณาจารย์ ท่าน ผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมมาจากกรุงเทพแต่รู้สึกว่าจะสะดวกกว่าคนหาดใหญ่มาที่นี่ แล้วก็ได้ลิ้มรส ชีวิตของชาวหาดใหญ่ เพราะลงจากเครื่องบิน ถนนที่ผ่านหน้าเซ็นทรัล ปรากฏว่ารถติดเป็นตังเม ทางคณาจารย์ที่ไปต้อนรับก็หวังดี พาหนี จราจรติดขัด ไปทางลัด ปรากฏว่าไปเจอน้ำ แต่ก็ มาถึงก่อนท่านหลายคน เหตุผลเพราะว่า ท่านทั้งหลายต้องเผชิญกับ อุปสรรค ภัยน้ำท่วม ก่อนเครื่องบินลงกัปตันบอกว่า light rain ปรากฏว่ากว่าจะเห็นรันเวย์เนี่ยเหลืออีก50 เมตร พอลงโดยใช้ เครื่องมือ instrument ไม่จำเป็นต้องดู เพราะมันพาไปเอง แต่ก็น่าเสียว ไม่เห็นอะไรเลย เมฆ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 จนกระทั่งรันเวย์ ถ้าไปเจอไม่ใช่รันเวย์เข้าก็ยุ่ง มหาลัยสงขลานครินทร์ เป็นสถาบันที่ ได้รับการสถาปนาขึ้นมา เพื่อที่จะให้เป็นแหล่ง ความรู้ วิทยาการ เป็นตักกศิลา ของภูมิภาคส่วนนี้ของประเทศ และทราบว่าท่านถนัดคอมันสมัยนั้นในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ย จอมพลถนอมเนี่ย ได้รับมอบหมาย ให้มาดูแลเรื่องการสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็ มอบให้ ดร.สตังค์ ซึ่ง เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ที่มีชื่อของประเทศไทยในขณะนั้นเป็นผู้ดำเนินการทางวิชาการ เพราะฉะนั้นความผูกพันของ กระทรวงการต่างประเทศทั้งหมด กับสงขลานครินทร์เนี่ยจึงมี อะไรพิเศษอยู่ เพราะ ความเชื่อมโยงระหว่างท่านถนัดซึ่งยังมีชีวิตอยู่จนวันนี้เดี๋ยวนี้ คือ1ใน5คนซึ่งเป็นประธานเชิญอีก4ประเทศ มาประชุมเมื่อปี 2510 1967 และวันที่ 8 สิงหา 1967 จึงเป็นวัน 2510 จึงเป็นวันอาเซียน ทราบว่าปีนี้100 ปีท่านถนัดเนี่ยทางมหาลัยจะมี การจัด กิจกรรมทางวิชาการ สัปดาห์อาเซียนที่ยิ่งใหญ่เดือนสิงหาคม ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ คิดและระลึกถึงคุณูปการของ ที่จริงคือ เจ้าของไอเดียเรื่องอาเซียน วันนี้ทางฝ่าย จัดการสัมมนาให้ หัวข้อภาษาอังกฤษผมไปผมก็เลยคิดว่าจะต้องมาพูดภาษาอังกฤษ แต่เพื่อที่จะกระตุ้นให้บุคลากรของสงขลานครินทร์เตรียมตัวเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลกศตวรรษที่ 21 ตามความมุ่งหมายของมหาลัย ก็จะพูด สลับไปสลับมา อย่าหาว่า กระแดะกันแล้วกันนะ เพราะการเรียนภาษาการพูดภาษาการออกสำเนียงภาษาถ้าไม่ดัดจริตบ้างทำไม่ได้ เพราะไม่ใช่ภาษาเรา ลองดูกันแล้วกันว่าฝรั่งพูดไทยถ้าเขาพูดทื่อๆเนี่ยมันไม่เพราะ แต่เขาร่วมดัดจริตให้มันเป็นไทยมากๆเนี่ยฟังแล้วพูดเก่ง อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าถือสากัน เพราะภาษา มันมีธรรมชาติของมันอย่างนั้น ถ้าเป็นภาษาที่สองถ้าเป็นภาษาที่สามเนี่ยเราต้องเรียนเจ้าของภาษา เมื่อเรียนเจ้าของภาษามันก็ขึ้นขึ้นลงลง บางอักขระมันไม่มีในภาษาเรา เขาก็ต้องดัดให้มันออกมาเป็นภาษาเราตัว V กับตัว W คนไทยสับสนกันตลอด ตัว L กับตัว R คนไทยสับสนกันตลอดตัว CH กับ SH คนไทยสับสนตลอด รวย rich แต่ถ้าปลา fish ออกอย่างนี้หาว่าดัดจริตใช่ไหม But that's the language. นั่นคือภาษา แต่ภาษาต่างประเทศ นั่งอยู่ข้างหลังใส่หมวกคลุมผมอยู่เนี่ย เผอิญว่าภาษาอาหรับภาษากุรอานเนี่ย เป็นภาษาที่มีอักขระและเสียงหลากหลาย เพราะฉะนั้นเคยสงสัยไหมว่าคนมาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ชัดกว่าคนไทย ก็เพราะภาษาของเขาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากอาหรับ และทุกคนอ่านกุรอานได้ คุณแม่ผมสอนผมตั้งแต่อายุ4ขวบ5ขวบ6ขวบ7ขวบเนี่ยแม่ใช้คำว่าดัดลิ้นดัดลิ้นดัดลิ้น มันไม่มีอักขระไทย แต่ภาษาอาหรับมีก็ต้องพูดให้ได้ ต้องออกเสียงให้ถูก เพราะฉะนั้น การที่จะพูดให้ชัด ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่จะพูดในวันนี้ ในภาษาที่สองภาษาที่สามของเราเนี่ย จะต้องมีการเลียนแบบเจ้าของภาษา พอเลียนแบบปั๊บเนี่ยฟังเหมือนกับว่า ดัดจริต แต่มันเป็น nature ของ speaking that language. ทีนี้วันนี้หัวข้อ <clears throat> Education Harmonization Beyond Frontier to AEC มันมีความหมายอยู่สองอัน Beyond Frontier นี้คงหมายถึง Beyond Frontier of Thailand เพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่ในประชาคมอาเซียน AEC คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อาเซียนเนี่ยเป็นประชาคมใหญ่ แต่มี3เสาหลัก AEC คือ1ใน3เท่านั้นเอง แต่มันใหญ่ที่สุด ดังที่สุด น่าตื่นเต้นที่สุด เพราะว่ามันเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับการค้า เกี่ยวกับการส่งออก เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับรายได้ของประชาชาติ การจ้างงาน เพราะฉะนั้น harmonization education harmonization beyond frontier to AEC ผมไม่ทราบว่าคนที่ตั้งชื่อเนี่ยคิดเอาไว้หรือเปล่า Beyond frontier ในที่นี้ไม่ใช่ beyond AEC, beyond frontiers of Thailand first, then you go into AEC 10 ประเทศ 600 ล้านคน ที่จริงมันไม่หยุดอยู่แค่นั้นหรอกครับ Once you have good education, quality education, effective education มันจะไม่หยุดอยู่ใน frontier ประเทศไทย มันจะไม่หยุดอยู่ใน frontier อาเซียน ไปนอกโลกได้ Because the language is that instrument that will lead you to the global community. เหมือนกับเครื่องมือที่นักบินใช้นำผมลงมาเมื่อเช้า ไม่เห็นรันเวย์ไม่รู้ทิศ ภูเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ คลองอู่ตะเภาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่สามารถที่จะนำเครื่องบินลงได้ because he has that instrument, that tool. เครื่องมือนั้นคือภาษา เราต้องยอมรับซะก่อนว่าโลก ตั้งแต่ปี 1990 เป็นต้นมาเนี่ยเป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์ เป็นโลกที่เชื่อมโยงกับเครื่องมือนี้ เป็นโลกที่ไม่มีใคร ถ้าไม่เลือกที่จะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ย ไม่มีใครที่จะหลุดออกไปจากเครือข่ายของ globalization ของกระบวนการโลกาภิวัตน์ได้เลย เพราะสิ่งที่เราบริโภคเหมือนกับคนอื่นทั่วโลก McDonald's Coca-Cola KFC Carrefour ถ้าไปกรุงเทพก็มีอย่างอื่นอีกมากมาย Standard ที่โลกมี เขานำ Standard นั้นมาใช้กับคนไทย และคนไทยก็เข้าสู่กระบวนการบริโภคในลักษณะนั้นเหมือนกันทั่วโลก เคยมีนักปราชญ์คนหนึ่งเขียนหนังสือขึ้นมาชื่อ One Dimensional Man ก็คง Woman ด้วยนั่นแหละ One Dimensional Man แปลว่ามนุษย์ที่มีมิติเดียวกัน แกบอกว่ายุคโลกาภิวัตน์เนี่ยเราจะคิดเหมือนกันใส่เสื้อเหมือนกัน ถือกระเป๋าแบรนด์เนมเดียวกัน กินอาหารคล้ายๆกันฟังดนตรีคล้ายกันเพราะกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยมันทำให้ เกิดความ เป็น มาตรฐานเดียวกัน เกิดความเป็น มิติเดียว ทีนี้ เมื่อกระแสโลกาภิวัตน์ มันไหลเชี่ยวอย่างนี้เนี่ย ทางเลือกมีอยู่สองอันหนึ่งปิดตัวเองไม่ยุ่งกับเขา ขุดคลองสร้างกำแพง ไม่ปฏิสันถานกับใคร เข้าถ้ำ ซึ่งมันเป็นทางเลือกของคนบางคน แต่ส่วนใหญ่ต้องออกมาเผชิญและต้องออกมาสู้และต้องออกมาเอาประโยชน์กับกระแสโลกาภิวัตน์นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับเพื่อที่จะรับ ให้อยู่รอด รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไทยไทยมลายูมลายูไทยเนี่ย พูดไทยชัดเจนเนี่ย จะกับมลายูปาเซะเนี่ย แต่ยังมีลักษณะซึ่งเป็น cosmopolitan ยังมีลักษณะซึ่งเป็นสากล ยังมีลักษณะซึ่งจะ ร่วมงานร่วมอยู่ร่วมอาศัยร่วมแก้ปัญหาของโลกได้กับคนอื่นเขา ผมไม่ทราบว่าสงขลานครินทร์คิดถึงนักศึกษาในอุดมคติในลักษณะไหน แต่มนุษย์ในอุดมคติในยุคปัจจุบัน คือมนุษย์ที่ไม่ลืมรากตัวเอง มี identity ชัดเจน ผมเป็นไทยมุสลิมจากภาคใต้ จบธรรมศาสตร์ ไปเรียนหนังสือในต่างประเทศ แล้วก็เป็นอะไรมา identity เหล่านี้อัตลักษณ์เหล่านี้คืออัตลักษณ์หลายหลายอันที่มีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นมนุษย์ในอุดมคติในโลกยุคปัจจุบันต้องมีราก ต้องมีฐานของตัวเองต้องมี background ภูมิหลังของตัวเอง plus บวกกับ อะไรก็ตามแต่ที่สั่งสมมีประสบการณ์ ตำแหน่งหน้าที่ภารกิจ กลายมาเป็นตัวบุคคล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สงขลานครินทร์ต้องทำคือในความเห็นของผมเนี่ย not just a good and ideal student. Every educational institution ทุกสถาบันการศึกษา ต้องผลิตมนุษย์ที่ดีก่อน เพราะ ideal student ของสงขลานครินทร์อาจจะมีลักษณะเฉพาะเป็นสงขลานครินทร์ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่ดีเนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่ดีทั่วโลก เป็นมนุษย์ที่ดีที่ 7,000 ล้านคนบนโลกนี้นับถือว่าเป็นคนดี มันมีข้อแตกต่างอยู่ เพราะฉะนั้น การเป็นคนดีในพลเมืองไทยที่ดีมันมีลิสต์ของมันต้องทำอะไรบ้างต้องพูดต้องเรียนต้องรู้ประวัติศาสตร์ต้องเคารพบูชาใน สถาบันในองค์กรในค่านิยม ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากคนดีของเขมร อาจจะแตกต่างจากคนดีของอเมริกาอาจจะแตกต่างกับคนดีของอังกฤษ But once you have good human being มนุษย์ที่ดีเนี่ยดี universally ดีทั้งโลก ดีสำหรับทุก culture ดีสำหรับทุกประเทศ ดีสำหรับทุกคน